พิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์แก๊งซ่าทะลุมัลติเวิร์สศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 ณ วิภาวดีพาเลซงานบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์เรื่องแก๊งซ่าทะลุมัลติเวิร์สที่จะออนแอร์ช่องใหญ่แน่นอนปลายปีนี้ค่ะ โดยได้ผู้จัดป้ายแดงแห่งวงการหมอดูอาจารย์ฌาน โฮลี่ อังกูร ทิมอุบล ที่ผันตัวมาสายบันเทิง เจ้าตัวออกปากถึงละครเรื่องนี้ว่าสนุกครบรสแน่นอน เพราะเป็นละครครอบครัวที่จะพาคุณผู้ชมทะลุมัลติเวิร์สไปในที่ต่างๆ ผ่านตัวละครที่เป็นเด็กซ่าทั้ง 5 คน พร้อมนำแสดงโดยเขตธารเขต เก่งทัชยะ พิงกี้สาวิกา แม่หน่อยปอบหยิบ ต้อมรัชนีกร ครีมเปรมสินี แอปเปิลกีรสา พ่อรองเขามูลคดี พร้อมดาราอีกคับคั่งที่จะมาพาคุณโลดแล่นสู่พหุจักรวาลต่างๆ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำนักเลยที่มาช่วยกันทำข่าว วันนี้นะครับการบวงสรวงก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมในการ ทำงานในด้านนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้บอกกล่าวนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับที่เราจะนะครับ ทำงานให้ประสบความสำเร็จวันนี้ก็เช่นกันนะครับที่สำคัญมันเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็มันก็เป็นการเริ่มต้นงานนะครับที่เราจะเริ่มนะครับบอกกับทุกๆท่านว่างานเรา เริ่มนับหนึ่งที่จะเปิดกล้องแล้วก็ดำเนินการแล้วนะครับอันนี้ก็คือ รูปแบบของการบวงสรวงวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับทุกท่านให้ความ รู้สึก มันนอกจากการบวงสรวงที่สนุกสนานแล้วก็ยังเราได้เห็นหลายๆท่านนะครับได้มาเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะครับสำหรับทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับนี้ประทับใจนะครับถือว่าสำเร็จครับแก๊งซ่าทะลุมัลติเวิร์สอย่างที่บอกไปนะครับเป็นเรื่องราวของน้องๆนะครับเป็นหนังสนุกสนานหนังละครเด็กที่ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีนะครับนั้นก็ฝากนะครับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้เราอยากให้ช่วยนะครับ แนะนำให้กับท่านผู้ชมหรือข่าวสารที่ออกไป ช่วยเชียร์เด็กๆด้วยนะครับเพราะว่าผมว่าเด็กชุดนี้น่าจะนะครับ สามารถที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับเพราะว่าผมว่าสนุกเพราะว่าถ้าสำเร็จในเวอร์ชันแรกในซีซั่นแรกซีซั่นต่อไปเราอยากจะให้เด็กในยุคอดีตทะลุกลับมาบ้านเราบ้างนะครับหวังว่าน่าจะได้ทำถึงซีรีส์2ซีซั่น2นะครับ
ก็จริงๆเรามองหาค่ะมองหา เพราะว่าเราจะมีตัวนำอ่ะเป็นเด็กทั้ง5คน แต่คราวนี้ตัวพระเอกนางเอกทั้งคู่1คู่2แล้วก็คนที่จะนำเด็กๆไปอ่ะเป็นใครบ้าง เราก็มองหาพระเอกหลายคนนู่นนี่นั่นด้วยพื้นฐานเคยร่วมงานกับน้องเขตมาแล้ว เราก็รู้ว่าเขตสามารถเล่นได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นตลกดราม่าแอคชั่นคือเขาเป็นคนที่หลากหลายอ่ะแล้วแบบมีความสามารถเยอะมากเราก็บอกลองโทรคุยกับน้องดูน้องบอกว่าโอ้โอเคเลยเพราะว่าน้องอ่ะคือ ยังไงน้องก็ได้เล่นแบบละครแนวนี้มาโดยตลอดแล้วก็อ๋อถ้างั้นก็โอเคแล้วตรงกับ character เราเราก็เลยเลือกได้เขตแล้วพอว่าเปิดปฐมบทอะค่ะเราจะต้องหาตัวนักแสดงรับเชิญที่ค่อนข้างจะทำให้คนดูอยู่ปึกแล้วก็เลยปรึกษากับทีเลยว่า พี่จะทำตอนเท้าทองกีบม้าหลวงสรศักดิ์แต่พี่จะผจญกับปอบหยิบคือเด็กๆจะทะลุมิติไปเราปอบหยิบอะเราติดต่อพี่หน่อยอะพี่หน่อยน่าจะโอเคกับเราแต่ว่าคนที่จะมาเป็นหลวงสรศักดิ์
ครับ
แล้วคนที่จะไปเป็นเท้าทองกีบม้าที่ต้องสวยมากๆเนี่ยจะเป็นใครและหน้าลูกครึ่ง
ครับ
สรุปเราก็ได้น้องพิงกี้มาเป็นเท้าทองกีบม้าแล้วหลวงสรศักดิ์ของเราเราก็ได้คุณเก่งทัชยะมายืนอยู่นี่เองนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่าคุณเก่งเขาจะหนีปอบหยิบกันยังไง
featuring กันใช่ไหมครู
ก็คือตอนแรกปฐมบทแล้วก็EP 2เนี่ยก็เป็นหลวงสรศักดิ์ผจญปอบหยิบอันนี้ก็คือ1ตอนที่1ตอนที่2ของเราก็คือตอนกระสือสาวอันนี้เราได้น้องครีมเปรมสินีมาร่วมเล่นค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ดาราตลกนะคะอย่างอรชรเชิญยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ EP ต่อจากนั้นเป็นตอนที่3เราก็เป็นมนต์รักลูกทุ่งแต่วัยละอ่อนก็จะเป็นเด็กๆเป็นทองกวางเป็นคล้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะได้รุ่นใหญ่คือต้อมรัชนีกรจะกลับมาสวมบทฟาดฟันกับจอยบิยอนแบบไหนแล้วก็มีพ่อที่เจ้าชู้ คือแจ็คไอเฟลแล้วเราก็มาดูกันว่าจะสนุกสนานแค่ไหนในตอนนั้นส่วนตอนที่4ของเราก็คือบ้านทรายทองเงินอันนี้เราก็จะได้นักแสดงอย่างจอยชนทิชาส่วนพระเอกอ่ะขออุบไว้ก่อนนะคะแต่รับรองว่าพอเปิดตัวพระเอกคุณชายกลางเนี่ย จะว้าวมาก
ครับผมอย่างที่บอกฮะ ทางผมเลยฮะละคร <laughs> ละครแฟนตาซีครับต้องบอกก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆนะครับที่มั่นใจในตัวผมด้วยนะครับก็ยินดีครับผมในบทบาทที่ให้มาทุกบทบาทผมทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะบทบาทไหนก็ตามนะฮะก็อย่างที่บอกครับตั้งใจแน่นอนแล้วก็เชื่อมั่นในครูมิงด้วยนะครับเพราะว่าเคยทำงานกับครูมิงมานะครับครูมิงก็รู้คู่มือของผมอยู่แล้วนะครับว่าต้องใช้ผมแบบไหนนะฮะเขามีสมุดคู่มือของผมเรียบร้อยแล้วครับผมเต็มที่ครับ
เก่งละครับขึ้นชื่อว่าพีเรียดหรืออะไรที่เกี่ยวกับในไทยเขาจะนึกถึงเราตลอดเลยเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทีมงานติดต่อมาครับแล้วก็กับบทบาทด้วยเราก็รู้สึกว่าเป็นบทที่ยิ่งใหญ่นะถึงแม้จะเป็น comedy ก็แล้วแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าต้องทำการบ้านเยอะหน่อย
อืม ครับ
แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับเด็กด้วย มันเหมือนเป็นแบบ ผมเป็นชอบทำงานกับเด็กเพราะเราได้แรงบันดาลใจไปทำงานต่อด้วย
อืม
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณครูมิ้งมากๆ คือเป็นคนที่ ช่วยสนับสนุนมาตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่เราที่ยังแบบเป็นเด็กโนเนมเลยค่ะจนถึงตอนนี้คือแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
สำหรับหนูนะคะก็คือเคยมีผลงานมาบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้มีเรื่องไหนที่แบบว่าได้เล่นเยอะขนาดนี้จนได้มาเล่นเรื่องนี้ค่ะ มีโอกาสได้เป็นนักแสดงนำก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่เอ็นดูแล้วก็ให้โอกาสหนูนะคะ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ครับ
จะเริ่มการถ่ายทำอะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆอ่ะอาจารย์ชาญจะให้เริ่มเลยค่ะ แต่ว่า
ทีนี้เราน่าจะขอเป็นช่วงต้นกันยาเนาะ
ใช่จริงๆก็น่าจะเป็นต้นกันยาก็คือขอให้หมดงานเมขลาก่อน
คาดว่าจะได้ชมประมาณเมื่อไหร่
ก็
ปลายปี
ปลายปีได้ชมแน่นอนค่ะ ค่ะจริงๆก็ขอฝาก ซีรีส์นะคะ เรื่องแก๊งซ่าทะลุมัลติเวิร์สเอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะคะ เป็นการที่พวกเราตั้งใจทำซีรีส์เด็กให้กลับมาโด่งดังอีกครั้ง โดยผสมผสานกับ นักพากย์รุ่นเก่าอย่างอาลองพ่อรองของเรานะคะ มาเป็นผู้ที่นำทุกคนทะลุมิติไป ยังไงก็ขอฝากความตั้งใจของพวกเราผู้จัด produce ตัวรวมทั้งตัวพี่และนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจทำงานตัวนี้อย่างดีค่ะฝากด้วยค่ะ
อ๋อครับในฐานะโปรดิวเซอร์ก็อยากฝากขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเลย ตั้งแต่ตอนป่วยจนกลับมาทำงานตอนนี้ได้มาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ละครเรื่องนี้อาจารย์ชาญคุณมิงนักแสดงทุกคนทุกท่านตั้งใจจริง ๆ นะครับผมแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะชอบจะรักแก๊งซ่าทะลุมัลติเวิร์สครับ
ก็ฝากนิดนึงนะครับ วันที่ 8 สิงหาเราจะมีงานแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการเปิดตัวงานมหกรรมหมอดูนะครับ จริงๆก็สืบชะตาพลิกชีวิตหมอดูช่วยชาตินะครับ ก็จะจัดยาวไปถึงปีหน้าเลยแต่ว่าวันที่ 8 ก็จะมีในเรื่องของคุณเก่งด้วยจะมาช่วยขับเสภา เพราะว่าเราได้อัญเชิญนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับไปประดิษฐานที่เดอะมอลล์แล้วเราจะมีการเบิกเนตรให้คุณเก่งไปช่วยขับเสภา แล้วก็จะมีการกวนน้ำอมฤตในรูปแบบพิธีกรรมโบราณที่เรายังไม่เคยเห็นฉะนั้นคือทำไมเราถึงจัดงานพวกนี้ยาวไปถึงปีหน้า เพราะว่าตอนนี้ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับสื่อมวลชนกลับมาแล้ว งานเราพวกเราสายบันเทิงกลับมาแล้ว แต่เราก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะทำให้สังคมนะครับทุกสาขาอาชีพเลยกลับมาให้ได้ ฉะนั้นกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับในเรื่องของ การค้าขายเศรษฐกิจ ฉะนั้นเราจะกลับมาจัดงานเพื่อให้กำลังใจทุกคนนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในสายพยากรณ์สายพิธีกรรมนะครับ ฉะนั้นเราคิดว่าตรงนี้มันคือ บางอย่างที่จะทำให้ทุกคน มีกำลังใจออกมาทำงาน แล้วก็ออกมาสู้นะครับ เพื่อให้เราเดินกันต่อไปได้นะครับ ฝากด้วยนะครับวันที่ 8 งานเรามีวันที่ 8 สิงหานี้แถลงข่าว
ที่ตะวันนาที่ตะวัน
ใช่8 เดือน 8 แล้วงานเรามีวันที่ 8 แต่จริงๆแล้ววันที่เลิกดีคือ 9 เดือน 9 เราเอาเลิกจัดงานนะ กันยายนนะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิฝากด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ 8 สิงหาเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม